สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีมังกร ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สำหรับคุณคนราศีมังกรนั้นดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้าง จะดีสมดังที่คุณหวังและตั้งใจหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับภาพรวมของคนราศีมังกรนั้นในเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาครับ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหน้าที่การงานใหม่ๆนะครับแล้วในเดือนนี้นะครับเป็นไปในทิศทางที่คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับ เรียกว่าเป็นช่วงที่ทำดีแล้วได้ดีนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันเลยเรามาเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนราศีมังกรนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีโอกาสดีๆครับ หลายคนมีโอกาสได้เริ่มต้นหน้าที่การงานใหม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญให้นะครับแล้วชาวราศีมังกร บางคนมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่ บางคนไปเพื่อที่จะทำงานบางคนไปอบรมสัมมนานะครับไปหาความรู้ใหม่ๆ สำหรับในช่วงนี้นั้นคนที่ทำงานประจำและรับราชการ ขอให้คุณตั้งใจทำงานครับทำมันให้เต็มที่แล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วคุณมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเกี่ยวกับการงานมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองในช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้เริ่มต้นหรือขยับขยายธุรกิจมีโอกาสที่จะพัฒนาธุรกิจเป็นไปในทิศทางที่ดีครับหลายคนทีเดียวธุรกิจปังมีชื่อเสียงครับได้รับการยอมรับได้รับการส่งเสริมในเชิงธุรกิจมากครับหลายหลายคนนะครับมีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเพิ่มเติมในเชิงธุรกิจหลายคนนะครับที่มีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจได้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าจะให้ดีนะครับผมแนะนำเพิ่มเติมว่าคุณควรจะสร้างเครือข่ายสร้าง connection ใหม่ๆเพิ่มเติมเอาไว้นะครับแล้วพยายามที่จะโปรโมทธุรกิจของคุณเพิ่มขึ้นคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับ สำหรับธุรกิจที่ถือว่าดีในช่วงนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นการทำธุรกิจที่ใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยการพัฒนาธุรกิจนะครับเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์การใช้ทักษะความรู้ความสามารถของคุณนะครับในการที่จะพัฒนาธุรกิจนะครับไม่ว่าจะนำเข้าส่งออกเพราะบางคนนั้น มีโอกาสนะครับที่จะไปติดต่อ กับต่างประเทศด้วยในช่วงนี้นะครับธุรกิจถือว่าดี บางคนที่เป็น organize นะครับก็ดีด้วยในช่วงนี้ครับเป็นธุรกิจขาขึ้นทีเดียวแต่คุณก็ต้องเปิดกว้างให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นมีโอกาสที่จะได้รับการมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆนะครับต้องรับผิดชอบสิ่งใหม่ๆแล้วทำให้คุณดูดีขึ้นเติบโตขึ้นครับผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมมากถือว่าเป็นจังหวะเป็นโอกาสของคุณนะครับขอให้คุณขยันและตั้งใจทำมันให้เต็มที่ทำมันด้วยความใส่ใจทำมันด้วยความเพียรครับแล้วโอกาสมันจะเป็นของคุณ สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำนะครับลุกขึ้นอย่ามัวนอนอยู่นะครับลุกขึ้นแล้วไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่คุณจะไปสมัครนะครับขณะเดียวกันคุณก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเองด้วยนะครับเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับเมื่อมีความรู้เพียงพอลุกขึ้นและเดินออกไปสมัครงานครับสมัครอย่างมั่นใจครับแล้วโอกาสมันจะเข้ามาหาตัวคุณ แต่ถ้าคุณนั่งรอนอนรอและบอกว่าอยากให้โอกาสพุ่งเข้ามาเห็นจะยากครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่คนตกงานเยอะมากในช่วงที่เศรษฐกิจขาลงนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองที่คุณจะปรับตัวเข้าหางานนะครับบางคนนั้นได้ งานใหม่ครับเป็นสิ่งที่คุณยังไม่เคยได้เรียนรู้ไปเรียนรู้มันนะครับอย่ายอมแพ้อย่าปฏิเสธงานเป็นอันขาดครับแล้วมันก็จะดีกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องการเงินนะครับสำหรับเรื่องการเงินนั้นหลายคนทีเดียวนะครับ คนราศีมังกร คุณมีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามามากครับบางคนทั้งจากงานหลักงานเสริมบางคนนั้นมีเงินพิเศษเข้ามาช่วงนี้ด้วยมีโบนัสเข้ามามีค่าคอมมิชชั่นเข้ามาบางคนที่ไปติดต่อสถาบันการเงินเอาไว้นะครับก็จะได้รับการอนุมัตินะครับถือว่าเงินเข้ามาค่อนข้างมากครับ แต่ในขณะเดียวกันการที่คุณจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่คุณต้องศึกษาหาความรู้ดีๆลงทุนด้วยความรอบคอบอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าลงทุนเป็นอันขาดนะครับเพราะมันจะมีโอกาสเสี่ยงมากแล้วเดี๋ยวกว่ามันจะได้ ต้นทุนกลับมากว่าจะได้ผลกำไรตอบแทนเหนื่อยครับช้าครับแล้วการใช้จ่ายในช่วงนี้นั้นมีเข้ามาค่อนข้างมากด้วยคิดให้รอบคอบก่อนนะครับก่อนใช้จ่ายเงิน ถ้าจะให้ดีเรียงลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายเงินไว้ด้วย จ่ายเฉพาะเท่าที่จำเป็นจ่ายเฉพาะที่สำคัญก่อนนะครับเรื่องใดยังไม่จำเป็นยังไม่สำคัญเว้นไว้ก่อนได้ก็เว้นไว้ก่อนบ้างนะครับแล้วมันก็จะดีกับคุณนะครับทำให้การเงินนั้นผ่านไปได้ด้วยดีครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อในเรื่องความรักนะครับมาเริ่มต้นที่คนโสดเลยสำหรับคนที่โสดอยู่มีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ด้วยทำให้คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ครับในช่วงนี้หลายคนนั้นพบรักกับคนใกล้ชิดคนที่เคยรู้จักบางคนนั้นเป็นรักเก่าที่รีเทิร์นกลับมา แต่สำหรับคนที่รักเก่า return อย่าลืมนะครับพูดคุยกันก่อนทำความเข้าใจกันก่อนว่าที่ผ่านมาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาถึงได้เลิกลากันไปและถ้าจะ return ต้องไม่เกิดเหตุซ้ำรอยเดิมนะครับมันถึงจะทำให้คุณใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างเป็นปกติสุขนะครับสำหรับคนที่รักกัน แล้วอยากจะ return สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้ความรักดีครับความรักหวานต่างก็ดูแล take care คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะครับเอาอกเอาใจกันดีมากช่วยเหลือกันดีครับหลายคู่ทีเดียวนะครับที่มีการตกลงปรงใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหลายคู่มีการวางแผนที่แต่งงานกันด้วยก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมงคลมากสำหรับชีวิตคนเรานะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีคู่มีเจ้าของอยู่นะครับในเดือนนี้หลายคู่นะครับมีข่าวดีเข้ามามีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวแล้วทำให้คุณยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ครับในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของความรัก ทำให้คุณสองคนเนี่ย ได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกันได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันได้พูดได้คุยทำความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องระวังหน่อยอยู่ใกล้กันมากแล้วอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้บ้างนะครับต้องใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลครับแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับสุขภาพในช่วงนี้นั้นคุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับถึงแม้ร่างกายคุณจะแข็งแรงดีแต่ต้องระวังอุบัติเหตุเอาไว้สักหน่อยนะครับบางคนนั้นจะมีปัญหาเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับทำให้มีโอกาสประสบอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับสำหรับเรื่องที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือในช่วงนี้เกี่ยวกับการงานครับคุณต้องอาศัยความมุ่งมั่นในการทำงานเพิ่มขึ้นขยันสักหน่อยนะครับวางแผนให้รอบคอบในการทำงานแล้วมันจะดีกับคุณเอง สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อย add ไลน์และส่งข้อความมาอยากดูดวงผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาแล้วจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการ add ไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ